มี ลำเอียงเพราะชังก็ไม่มีข้อ8เป็นไปไม่ได้ในพระอรหันต์จะลำเอียงอะไร ข้อ6ในลำเอียงเพราะรัก ข้อ7ลำเอียงเพราะชัง หมอนั่นเดินมาใส่แว่นตาดำเราไม่ชอบมันเลย ไปบอกมันให้ไปนั่งข้างหลังนะ ไม่มีนะลำเอียงเพราะชังไม่มี โอ้หรืออันนี้ชาวพุทธ อันนั้นฝรั่งเนี่ยฝรั่งให้นั่งข้างนอก ก็ไม่มีหรอกลำเอียงเพราะชัง8เป็นไปไม่ได้ที่พระอรหันต์จะถึงความลำเอียงเพราะหลง หลงคือ บางครั้งพระอรหันต์อาจจะขาดสติบ้างนะ มันไม่มีนะ หลงหลงลืมลืมปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อวันดีคืนดี ทำทุกสิ่งทุกอย่างสมบูรณ์แบบพอมาอีกวันหนึ่งมาตรฐานลดลงไปเลย ไม่มีพระอรหันต์สติสัมปชัญญะ 100% ไม่หลงไม่ลืม ฉะนั้นพระอรหันต์ขี้ลืมนี่ก็ไม่ใช่นะ <laughs> ขี้ลืมไม่ได้เลยนะพระอรหันต์นะเพราะว่าอะไรเพราะท่านมีชีวิตอยู่กับปัจจุบันขณะ 100% ไม่พูดอย่างทำอย่างวันนี้เพ้อนะ วันพรุ่งไปอีกทางหนึ่งนะวันนี้พูดอย่างนี้อีกวันหนึ่งพูดอย่างโน้นไม่ตรงกันก็ไม่ได้ ปฏิปทาพระอรหันต์นั้นตรงไปตรงมา อุชุปฏิปันโนเพราะท่านมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ไม่มีทางที่ศีลาจารวัตรท่านจะกลายเป็นสองมาตรฐาน พระอรหันต์มีศีลาจารวัตรคือความประพฤติเป็นมาตรฐานเดียวเท่านั้น ถามว่าทำไมต้องเป็นมาตรฐานเดียวก็เพราะว่าท่านมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ 9เป็นไปไม่ได้ที่พระอรหันต์จะถึงความลำเอียงเพราะกลัว พระอรหันต์เนี่ยไม่กลัวนะ จะเทศจะสอนเนี่ยไม่กลัวหรอก ไม่ใช่ว่าโอ้วันนี้ ผู้มีอำนาจมาเยอะวันนี้เทศเบาๆแล้วกัน วันต่อมาชาวบ้านมาเยอะด่าตลอดเลยนะ ไม่ได้นะขึ้นขึ้นลงลงอย่างนี้ไม่ได้นะ พระอรหันต์ของแท้ของจริงนี่คำเทศคำสอนของท่านนั้นคมชัด ไม่มีอ้อมไม่มีค้อม อย่างหลวงปู่มั่นในลูกศิษย์กลัวที่สุดนะโยมรู้ไหม ลูกศิษย์กลัวที่สุดเลย เพราะว่าท่านตรงของท่าน ท่านไม่กลัวหรอกว่าคำเทศคำสอนจะไปกระทบใครแล้วเขาจะไม่พอใจ ท่านจะสอนตรงตามพระธรรมวินัยเป๊ะเป๊ะเป๊ะทุกอย่าง ไม่มีอะไรต้องกลัว ฉะนั้นความกลัวนี้เป็นเครื่องวัด ความไม่ใช่พระอรหันต์ชนิดหนึ่ง คือถ้ายังกลัวๆอยู่เนี่ย ก็ไม่ใช่พระอรหันต์ละ ขอเล่าเรื่องในพระคัมภีร์ให้ฟัง ในครั้งอดีตกาลนานไกลท่านเล่าเรื่องนี้ไว้ ว่ามีพระภิกษุรูปหนึ่งเป็นอาจารย์ ของศิษยานุศิษย์มากมายหลายพันคน ศิษยานุศิษย์มาเรียนธรรมะกับท่านแล้วก็บรรลุธรรมไปก็หลายคนแต่ตัวท่านยังไม่บรรลุธรรม เพียงแต่ว่าท่านได้สมาธิขั้นสูง และเจ้าสมาธิขั้นสูงที่ท่านได้นี้มันทำให้ท่านนิ่ง นะไม่คะนองจิตไม่คะนองวาจาไม่คะนองกาย กายวาจาใจงามไม่มีที่ติ ตัวท่านเองท่านก็เคลิ้มเรานี่ก็คง อรหันต์นะ มันไม่โกรธมาตั้งหลายปีรู้ไหมกี่ปีว่ากันว่าเกือบ60 ปี ท่านนิ่งของท่านนะ จนตัวท่านเองก็เข้าใจผิดว่าท่านคง นิพพานแล้ว ต่อมามีลูกศิษย์คนหนึ่งมาเรียนกรรมฐานกับท่านแล้วกลับไปปฏิบัติ ปรากฏว่าลูกศิษย์คนนี้เป็นพระอรหันต์ก่อนท่าน พอเป็นพระอรหันต์แล้วก็อยากจะสื่อสารกับครู จึงส่งจิตไปหาครูก็เหมือนเราโทรศัพท์ไปหาอย่างเงี้ยแต่สมัยก่อนท่านโทรจิต ส่งจิตไปดู ปรากฏว่า เห็นวาระจิตของครูว่ายังไปไม่ถึงไหน เป็นความสงบแบบหินทับหญ้า กิเลสมันแค่หลบในอยู่ตรงนั้น ท่านยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์ ศิษย์ก็เกิดความกรุณาสงสารครูบาอาจารย์ว่าท่านช่วยคนมาเยอะ แต่ท่านยังไม่ถึงฝั่งเราต้องกลับไปบอกให้ท่านรู้ ว่าที่ท่านนิ่งๆนั้นน่ะ เป็นความนิ่งเหมือนสิงโตหินหน้าวัด เคยเห็นสิงโตหินหน้าวัดไหม มันนิ่งอยู่อย่างนั้นนะนักท่องเที่ยวมาลูบหัวมันมันก็ไม่กัดมือ <laughs> ถ่ายรูปมันมันก็ไม่ว่า นะ มันนิ่งอยู่ นิ่งอย่างนั้นแหละโยมเป็น100 ปี200 ปี300 ปี ไปดูนะ วัดโบราณโบราณในประเทศไทยเยอะ วัดที่เป็นวัดกษัตริย์สร้างจะมีสิงโตหินเยอะตั้งอยู่ ลูกศิษย์ก็คิดว่าในความนิ่งนั้น มีปัญหาอยู่ ไม่ใช่นิ่งแบบผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแต่เป็นนิ่งเพราะไม่รู้ ท่านไม่รู้ท่านไม่รู้ตัวท่านเองด้วยซ้ำไป ลูกศิษย์ก็เลยกลับไปโปรดครูบาอาจารย์ด้วยการทำยังไง พอไปถึงสำนักนั่งคุยกันอยู่ดีๆพออาจารย์เผลอลูกศิษย์ซึ่งเป็นพระอรหันต์ตัวจริงนะ เนรมิตตัวเองเป็นช้าง ช้างตกมันวิ่งเข้าหาอาจารย์ อาจารย์ซึ่งสงบมา60 ปีสะดุ้งตกใจ รู้สึกตัวอีกทีหนึ่งจีวรอยู่กองหนึ่งคนอยู่กองหนึ่ง ไปคนละทิศคนละทาง นาทีนั้นถึงได้รู้ว่าตัวเอง ยังไม่ใช่พระอรหันต์ เราท่านเห็นหรือยัง ฉะนั้นที่นิ่งๆกันอยู่นี่อย่าเพิ่งนะ พวกเรานี่แหละตัวดี เห็นพระรูปไหนนิ่ง หลับตาพูดน้อยฉันน้อย เดี๋ยวก็มาคุยกันนะสงสัย ท่านน่าจะถึงแล้วนะ <laughs> แล้วก็ปากต่อปากใช่ไหม ปากต่อปากบางคนก็มีคนทัก วัดโน้น น้องๆโสดาบัน ลูกศิษย์ก็ดีใจใช่ไหมเพราะอะไรเพราะมีคนทักให้น่ะไม่ได้พูดเองเนี่ย เดี๋ยว ก็มีคนพูดอีกแล้ว องค์โน้นนะที่อยู่บนยอดเขาโน้นนะ นั่นน่ะอนาคามี แห่กันไปขึ้นอีก รู้ไหม การทักทายสภาวะ ของพระอริยบุคคลเนี่ย ถ้าไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกันหรือเหนือกว่าทำไม่ได้ แต่ทุกวันนี้สังคมไทยเรานี่ชอบทำกันเหลือเกินนะ เห็นพระนิ่งๆก็เอาละนะ องค์โน้นต้องใช่แน่นะ โยมรู้ไหมการเป็นพระอริยบุคคลนั้นมันไม่ได้เป็นกันง่ายๆที่สำคัญมันไม่ได้มีเครื่องหมายแปะไว้ตรงหน้าผากท่าน อย่างเราเข้าเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยเราเห็นเลข7เรารู้ละ ใช่ไหมมันมีเครื่องหมายการค้าชัดเจน แต่การเป็นอริยบุคคลเนี่ยโสดาบันสกทาคามีอนาคามีอรหันต์น่ะ มันไม่ได้มีเครื่องหมายแปะไว้ตรงหน้าผากเพราะเป็นสภาวะภายใน ฉะนั้น ปุถุชนอย่างเราไม่มีสิทธิ์ หรือไม่ควรที่จะไป ทักทายหรือแต่งตั้งหรือวาดหวังว่าองค์นั้นเป็นอย่างนี้องค์นี้เป็นอย่างนั้นเราไม่มีทางรู้ถ้าเราไม่สูงกว่าท่าน แต่คนไทยก็ชอบทำเหลือเกินและนั่นคือเหตุหนึ่งที่ก่อให้เกิดวิกฤตศรัทธาพระอรหันต์ขึ้นในสังคมไทย ครั้งหนึ่งในครั้งพุทธกาลเนี่ยพระเจ้าปเสนทิโกศลทรงนั่งสนทนาธรรมกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ทรงทอดพระเนตรเห็นนักบวชหลายคนเดินผ่านมาผ่านไป ทรงหันไปมองแล้วเกิดศรัทธาหันมาประนมมือกับพระพุทธองค์ ข้าแต่พระผู้มีพระภาค นักบวชหลายท่านหลายคนที่เดินผ่านไปผ่านมาเหล่านั้น คงจะมีสักคนสองคนนะเป็นพระอรหันต์ พระพุทธเจ้าทรงหันมามองแล้วตำหนิเลย ตำหนิแรงด้วยนะ นี่จะขอคัดคำของพระพุทธเจ้ามาอ่านให้ฟังว่าท่านแรงไม่แรง นี่พระองค์บอกว่า ดูก่อนมหาบพิตร มหาบพิตรเป็นคฤหัสถ์ คือเป็นชาวบ้าน บริโภคกาม ก็คือยังบำรุงบำเรอทางตาหูจมูกลิ้นกายใจด้วย กิเลสบรรดามี ทรงครองฆราวาสอันคับคั่งด้วยพระโอรสและพระมเหสีอยู่ พูดง่ายๆว่ายังนอนเบียดเสียดลูกและเมียอยู่ สาวสันกำนันในเต็มไปหมดว่าอย่างนั้น ทรงใช้สอยผ้าแคว้นกาสีและจันอยู่ ผ้าแคว้นกาสีก็คือผ้าเนื้อดี และจันก็คือจุนจันหอมทั้งหลาย นะ ก็ประมาณถ้าเป็นภาษาปัจจุบันนี้ก็คือพระองค์เนี่ยยังทรงใช้สูตรสั่งตัดจากฝรั่งเศสอยู่ ใช่ไหม น้ำหอมจากปารีส แล้วก็ทรงทัดทรงดอกไม้ ของหอมและเครื่องประเทืองผิวอยู่ทรงยินดีเงินและทองอยู่ ยากที่จะทรงทราบได้ว่าท่านเหล่านี้เป็นพระอรหันต์ หรือว่าท่านเหล่านี้บรรลุอรหัตตมรรค นี่พระพุทธเจ้าทรงตำหนิเลยนะ แปลไทยเป็นไทยอีกรอบหนึ่งก็คือพระองค์ตำหนิว่าพระองค์เนี่ยเป็นชาวบ้าน ยังเสพสุขอยู่ในโลกียวิสัย แล้วเอาภูมิรู้ภูมิธรรมที่ไหนไปทายทักบุคคลเหล่านั้นว่าเป็นพระอรหันต์ นี่เป็นบรรทัดฐานที่พระพุทธเจ้าวางเอาไว้ว่าปุถุชนทั้งหลาย อย่าได้ไปเที่ยวแต่งตั้งพระอรหันต์ด้วยตัวเราเอง ทุกวันนี้อรหันต์จากการแต่งตั้งเยอะเต็มบ้านเต็มเมือง เนื่องจากมาจากการแต่งตั้งจึงไม่คงทน พอถูกพิสูจน์หน่อยก็พังไปหมด นี่คือบรรทัดฐานที่พระพุทธองค์ทรงวางไว้ ทีนี้เรารู้ได้ยากว่าใครเป็นพระอรหันต์ใช่ไหม รู้ได้ยากแต่ พระดีนั้นรู้ไม่ยาก นะพระดีนั้นรู้ไม่ยาก อาตมาก็ รู้จักพระอรหันต์ก็รู้ได้ยากเหมือนพวกเราเนี่ย อาตมาก็ยากที่จะพูดยากที่จะบอกยากที่จะรู้จัก แต่ว่าพระดีนั้นเราพอที่จะแนะนำกันได้ว่าองค์ไหนเป็นพระดี ฉะนั้นวันนี้จะลองแนะนำพระดี และพระดีที่จะแนะนำนี้โดยมากก็ล่วงไปแล้วนะ <laughs> คือถ้ายังอยู่ก็ไม่กล้าแนะนำ มันไม่ชัวร์โยม ไม่ได้นะ38 ปีก็ไม่แน่ <laughs> ไม่ได้วางใจไม่ได้กิเลสเนี่ย กิเลสมันแก่เหมือนคนเมื่อไหร่เล่า อายุคนนี่แก่นะ แต่กิเลสมันแก่ไหม บางที70 80กิเลสยังประเปรียวเป็นวัยรุ่นอยู่ ใช่ไหม คนเฒ่าคนแก่บางคนอายุ90นอนอยู่โรงพยาบาลเนี่ยลูกหลานไปจ้างพยาบาลสาวๆมาดูแลเนี่ยไม่อยากกลับบ้านเลย <laughs> กลับบ้านไปเจอความจริง มีแม่มดอยู่ที่บ้าน แต่อยู่โรงพยาบาลโอ้โหสาวสันกำนันในปู่ไม่กลับเลย เห็นไหมอายุสังขารแก่แล้วแต่อายุกิเลสเป็นยังไง ถ้ายังไม่ได้บรรลุนิพพานนะกิเลสเขาปราดเปรียวอยู่เสมอ ฉะนั้นอย่าไปวางใจและดังนั้นเพื่อความปลอดภัยเนี่ยพระดีที่จะพูดถึงเอาพระที่ตายแล้วดีกว่า <coughs> มันการันตีว่าโอเคละนะท่านล่วงไปแล้วนะคงไม่พลาดอีกแล้วล่ะ <coughs> รูปแรกนะขอพูดถึง หลวงปู่ดุลแล้วกันหลวงปู่ดุลอาตุโล ถ้าเกิดว่าเรื่องที่อาตมาภาพเล่าเนี่ยผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ตรงนี้เพราะว่าได้เล่าจากความทรงจำยังไม่มีโอกาสไปตรวจสอบข้อมูลหลักฐาน ว่ากันว่าครั้งหนึ่งนี่ มีนายพรานกลุ่มหนึ่งเข้าป่าไปยิงเสือ แล้วเป็นเสือดุเขาเรียกว่าเสือไฟ เสือตัวนี้ล่ากันมาหลายกลุ่มละ ไม่เคยมีนายพรานกลุ่มไหนล่าได้ แล้ววันหนึ่งนายพรานกลุ่มนี้ก็ล้อมยิงจนกระทั่งเสือไฟเนี่ย ตาย เสร็จแล้วพวกนายพรานก็ตัดเอาเขี้ยวมาให้หลวงปู่ดุล ห่อมาเลยใส่ผ้าขาวมา หลวงปู่ เสกให้หน่อย คือเขาเชื่อกันว่าหลวงปู่เป็นพระอรหันต์ หลวงปู่ดุลก็ถามอะไร เขี้ยวเสือไฟขอรับ มันดีทางไหน เขาว่ากันว่าคงกระพันขอรับ เอาแล้วเอามาจากไหนตัดมาจากตัวมันครับ แล้วตัวเสืออยู่ไหน พวกผมยิงครับ ท่านบอกว่าเหรอ แล้วมันจะคงกระพันตรงไหนอ่ะ ก็ตัวมันยังตายอ่ะ ท่านก็เลยไม่เสก นี่ คือพระดีนี่ไม่ทำนอกพระพุทธเจ้านะ สอนแต่ไม่เสก นี่แหละพระดี อาตมาใช้คำว่าพระดีนะไม่ได้ใช้คำว่าพระอรหันต์เพราะมันสูงเกินกว่าสภาวะของเราจะรู้ ครั้งหนึ่งมีคนไปขอชานหมากหลวงปู่ พอท่านฉันหมากปั๊บแย่งกันขยับเข้าไปกระแสะกระแสะเข้าไป คำเทศคำสอนท่านพิมพ์แจกวางเป็นตั้งๆเฉย แต่ท่านเคี้ยวหมากปั๊บนะโอ้โหสู้ซ่า อยากได้ของดี พอท่านฉันไปสักพักก็เอาละทำท่าจะขอ มีคนหนึ่งไม่รอให้ท่านฉันหมากเสร็จขอ หลวงปู่ครับ ขอชานหมาก เอาไปทำไม บูชา หลวงปู่ฉันเสร็จเอาใส่กระโถนไม่ต้องอ่ะของสกปรก <laughs> นี่ ของจริงเขาเป็นอย่างนี้นะ เทศตรงสอนตรง ใช่ไหม เรา ไม่เอาธรรมะจากท่านนะ ชอบไปเอาอะไร ขยะจากท่าน อาจารย์ท่านหนึ่งที่อาตมาเคารพนับถือท่านอยู่ป่าเหมือนกันสมัยโน้นอาตมาไปเรียนกรรมฐานกับท่าน วันหนึ่งท่านโกนผม ท่านต้องไปโกนกลางป่าน่น อาตมาถามว่าหลวงพ่อทำไมไปโกนไกล โกนหน้ากุฏิไม่ได้พวกนั้นมันรอเอาผม โกนเสร็จนะ ให้ลูกศิษย์ขุดหลุมฝังเลย แล้วขุดหลายๆหลุมนะหลอกมันไว้นะ หลุมเดียวไม่ได้โยมมันขุดหมด เห็นไหมมีหลุมจริงและหลุมหลอก อาตมาก็ถามหลวงพ่อครับ คนก็คิดว่าหลวงพ่อเป็นพระอรหันต์แม้แต่ผมที่โกนออกมาเขายังรอเก็บรอเอาไปบูชา อีกหน่อยได้หลวงพ่อสิ้นเนี่ยแล้วพระธาตุหลวงพ่อจะเป็นยังไง หลวงพ่อเตรียมไว้ละนะ ถ้าเผานะจะป่นให้หมดเลย เอาใส่ใต้ต้นลำไยต้นมะขาม ให้หมดเลยไม่ให้มันเหลือไว้ ทำไมล่ะครับหลวงพ่อ ก็ถ้าเหลือไว้เดี๋ยวมันก็ต้องมาเถียงกันว่าพระธาตุจริงพระธาตุปลอม ใช่ไหม ก็ยุ่งอีกท่านบอกว่าพระธรรมจริงตลอดเวลาทำไมไม่สนใจ ตัวเราก็เทศอยู่สอนอยู่ทำไมไม่ฟัง อยากได้กระดูกเราทำไม เห็นไหม ท่านบอกว่ากระดูกเรากับกระดูกหมากระดูกไก่น่ะ เหมือนกัน อยากได้ไปทำไมพระธรรมของพระพุทธเจ้าจริงตลอดกาลทำไมไม่เอา ท่านเทศท่านสอนขนาดนี้โยม คนก็ไม่สนใจคนหาว่าท่านก็ถ่อมตัวอย่างนั้นแหละของจริงย่อมถ่อมตัว เทศตรงสอนตรงเพื่อให้หายโง่ไม่ชอบอยากจะโง่ต่อไป นี่แหละ อีกองค์หนึ่ง หลวงพ่อเทียนจิตตสุโภ ท่านก็มรณภาพไปแล้วเหมือนกัน ครั้งหนึ่ง มีนายแพทย์คนหนึ่งไปหาท่าน ไปหาพระสุปฏิปันโนตัวจริง พอไปถึงควัก พระสมเด็จออกมา คุยกันเรื่องพระสมเด็จต่อหน้าหลวงพ่อเทียน องค์นี้นะตอนนี้เนี่ยเขาเล่นกันที่3 ล้าน ของคุณเท่าไหร่ผม5น้อยไปน้อยไปของผมเนี่ยของจริง ตอนนี้เขาเล่นกันที่10 ล้าน หลวงพ่อเทียนถามเอามาดูสิ พระนี้ทำจากอะไร เนื้อดินเผาแกร่งครับหลวงพ่อ โอ้ดินที่ทำพระนี่กับดินที่โยมเหยียบเข้ามาเมื่อกี้เนี่ยนะ ดินอันเดียวกัน นายแพทย์คนนั้นเขียนว่าตั้งแต่นั้นเชิญพระดินออกจากคอเลย เอาพระธรรมแทน เห็นไหม พระสุปฏิปันโนไม่ชวนใครงมงายแล้ว แต่ใครจะงมงายก็ไม่เป็นไรนะเสรีภาพ ก็ไม่เป็นไร ถ้ายังไม่อยากเอาของจริงชาตินี้ก็ไม่เป็นไร ก็งมงายต่อไปเป็นเสรีภาพที่จะงมงาย ก็อย่าไปด่าท่านนะท่านล่วงไปแล้ว ต่อไปหลวงพ่อปัญญาพระพรหมมังคลาจารย์ ชื่อท่านนะโยมนะ ปัญญานันทภิกขุ แปลว่าพระผู้ร่าเริงบันเทิงในปัญญาเพราะฉะนั้นท่านไม่ยุ่งเรื่องอื่นเลย ทั้งชีวิตท่านสอนคน ให้มีสติปัญญา และตัวท่านเองก็เป็นผู้ทรงปัญญา วันหนึ่งได้รับอาราธนาไปเป็นประธานในงานแต่งงาน9 โมงตรงเป๊ะ ปรากฏว่าไม่มีใครขยับเลย หลวงพ่อปัญญาก็หงุดหงิดนะ วันนั้นมีตั้งหลายงานใช่ไหม ท่านก็ถามว่าเจ้าบ่าวมาหรือยัง มาแล้วครับหลวงพ่อ ญาติผู้ใหญ่สองฝ่ายมาหรือยังมาแล้วครับหลวงพ่อ ก็ครบหมดแล้วแล้วรออะไร รอฤกษ์ครับ <laughs> ฤกษ์โยม <laughs> ฤกษ์งามยามดี หลวงพ่อชาถามว่าวันนี้เราจะทำอะไรกัน สวมแหวนมั่นครับหลวงพ่อ แหวนอยู่ไหน ในพานครับหลวงพ่อ ใครจะสวมให้ใคร เจ้าบ่าวจะสวมให้เจ้าสาวครับหลวงพ่อเจ้าสาวอยู่ไหนอยู่นี่ค่ะ เอ้าเจ้าบ่าวหยิบแหวนมา แหวนมีรูไหมมีครับเจ้าสาวเอามือมาสวม <laughs> แหวนก็มีอยู่แล้วรูก็มีอยู่แล้วมือก็มีอยู่แล้วสวมนี่ รอเลิกทำไม ปรากฏว่าทั้งคู่ก็ต้องสวมแกนไปเลย เสร็จแล้วหลวงพ่อก็เจริญพระพุทธมนต์เทศ ก็ปรากฏว่าอยู่กันมาตลอดรอดฝั่ง ไม่เห็นมีปัญหาอะไร นี่แหละทำแท้ๆก็ตรงไปตรงมาอย่างนี้ แล้วพวกเราสนใจกันไหม พระรูปไหนเทศตรงสอนตรงเรา ไม่มีรสชาติ บอกท่านว่าไม่มีรสชาติ ตรงไปบาดหู นะต้องทำลับๆล่อๆเพี้ยนๆนิดหนึ่ง ชอบอย่างนั้นนะคนไทยเนี่ยนะ ครั้งหนึ่งอาตมาเทศ2 ชั่วโมง เทศที่กรุงเทพเนี่ย2 ชั่วโมง วันนั้นตั้งใจเทศเราคิดว่าดีที่สุดที่เทศมาด้วยซ้ำนะ พอลงจากธรรมาสน์ปุ๊บก่อนจะขึ้นรถตู้มีคนวิ่งตาม ขอของดีหน่อย จะเอาจนได้นะ อาตมาคิดในใจว่าก็เทศมา2 ชั่วโมงนั้นคือดีที่สุด แต่เขาสนใจไหม เขาบอกว่าพระอาจารย์ มันนามธรรม อาตมาก็บอกได้จัดให้นะ <laughs> ล้วงย่ามเลย10 นาทีจริงๆย่ามไม่ได้ลึกอะไรหรอกนะ ล้วงวนไปวนมาอยู่นั่นแหละ แล้วก็ย่ามธรรมดาไม่ใช่ย่ามหลุยนะ <laughs> ย่ามธรรมดา ล้วงลึกอะล้วงนาน ได้ซีดีมาแผ่นหนึ่ง ซีดีธรรมะบรรยาย เอาขึ้นมาแล้วเราก็ประนม ประนมหลับตา ท่องพุทโธธัมโมสังโฆให้เขา พอเขาได้มาปุ๊บเขาก็ถามว่าพระอาจารย์ครับรุ่นนี้ผมใช้ยังไงเนี่ย <laughs> อาตมาบอกโยมมีสร้อยไหมมีครับ เอาร้อยตรงกลางซีดีนะ ห้อยคอ เขาถามว่ากันอะไรครับกันโง่ ปรากฏว่าเอา ทุกวันนี้หน้าผากแตกเป็นรอยเลย วิ่งไปไหนมาไหนนะซีดีตีหน้าผาก <laughs> นี่ บางครั้งเทศตรงสอนตรงไม่เอา จะเอาเพี้ยนเพี้ยน สอนตามพระไตรปิฎกไม่ชอบสอนตามพระพุทธเจ้าไม่ชอบชอบองค์ที่เพี้ยนเพี้ยน ถึงได้ถูกหลอกอยู่ทุกวันนี้ไง เอาอีกสักองค์หนึ่งหลวงพ่อชาสุภัทโท หลวงพ่อชาสุภัทโทเป็นพระสุปฏิปันโนคนก็คิดว่าท่านเป็นพระอรหันต์ วันหนึ่งก็มีคน